ย่างไปเบิ่งว่า สรุปแล้วเลขธูปเลขอะไร ของพี่เก่งกับของฮักแพงเนาะค่ะ
ขอไปเบิ้ง
ไปค่ะเราจะไปเบิ่งเลขธูป
ขอไปเบิ้งเลขธูปเหมือนกันนะครับผม
พร้อมหรือยังพร้อมที่จะไปดูหรือยัง
แอนแอนแอน อ่า พ่อแม่ฝากถามมาหลายนะครับผม
หืออันไหนของเจ้าของเนาะบัดนี้
อันนี้ของแพง
อ๋ออ้าอย่า
เดี๋ยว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 
อ๋ออ้วนอ๋ออะไรวะ
ไปซูนไหมเรา
นึกว่ามันอันนี้ได้ โอ้ยเจ็ดเจ็ดหก
ตัวใดละบันหืม
เจ็ดเจ็ดหกของแพงอ่ะ
อย่าไปซูนสิคะ
แต่มันเหลือเป็นหนึ่งหกแล้ว
สามห้าแปดสามห้าแปดของไอ้เก้งนะครับผม ของคนน้อยเจ็ดเจ็ดหก แล้วคนน้อยเอามือไปแตะก่อนเลย
สามห้าแปด
สามห้าแปดกับเจ็ดเจ็ดหก
แต่เขาบ่รู้ว่า บ่รู้ว่าเลขที่บ้านอ้ายอิหยัง
มาเนี่ยมาเลขที่ไอ้ นี่ไม่รู้ปะ แล้วเราเราถามไอ้บ้านเลขที่ไอ้
โอ้บ่น่ามาไปสูเลยพระกำลังสวดแล้วแล้ว
ไอ้เก่งไม่รู้นะครับ กำลังถวายภัตตาหารนะครับผม
คือคือรู้ว่าอันนั้นเป็นของเจ้าของ คือรู้ว่าอันนั้นเป็นของเจ้าของ
ฮะ
คือรู้ว่าอันที่นั่นน่ะ
เอาเขาจุดแล้วเขาเอามาวางกัน
คลิปคลิปก่อนจุดอยู่ในช่องคนหน่อยนะครับผมคลิปก่อนจุด
มาถ่ายแล้วคลิปหนึ่ง
อืม
ก็แมนโมแมนแล้วเลขว่าหันก็ได้
ก็จักละเอามือไปซูนเหรอ แม่ครัวค่ะ
อาหารในงานมื้อนี้ก็สิแบบ
คุณแม่คุณแม่นะครับทำของหวานนะครับผม
ปลาแก้ว ญาติแม่เฮ็ด แบบบ้านเพิ่นดีเนาะ
แก้ว
เอาไปกัน
บรรยากาศในครัวค่ะ
แต่ว่าจะกินน้อย
หลีกทางเพิ่นได้ลูก
ของกับน้ำนะครับผม เนี่ย
บิณฑบาต ภัตตาหาร และบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้ว เพื่อให้เป็นประโยชน์
บรรยากาศรอบนอก
และความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีปู่ย่าตายาย บิดามารดา ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ท่านตกทุกข์
เตรียมอาหารแล้วอยากจะกินรับแขกมาร่วมงานนะครับ
พ่อนี่
อ๋อ
ต้มเปื่อยต้มใหญ่
แซ่บต้มแซ่บ อืม
ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวจะบอกภาษาแปลกๆอะไร อืมเนี่ยพ่อแม่นะครับ บรรดา
มีคนทำนะคะ
บรรดาทีมแม่ครัวนะครับผมบรรดาทีมแม่ครัว
น้องว่าเป็นกินเอง
จับตาพี่กะว่าเฮ็ดเอง
ขนมจีนน้ำยา
<laughs>
ขนมจีนน้ำยาพี่น้องฮักแพงเฮ็ดเอง
เอี่ยว เอาแล้วอะไร
คือว่ามาจับหมอ
โดนทิ้งแล้ว
<laughs> อืม
แม่จะกินอย่างเหมือนเลี้ยงอย่างไว้
ทุกอย่าง <chuckles>
ก็เขาจะได้ย่างผมชื่นชมแม่ค้านะครับชื่นชมแม่ครัวนะ
อย่ากินอันนั้น
ทุกอย่างเลย
ครับ ไปส่งหลาน
กินลาบ
เดี๋ยวเบิ่งหุ่นโลดจักแซ่บบ่แซ่บ
ลำดวน
นี่
บรรยายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหุ่นแม่ครัวนะครับผมแซ่บบ่แซ่บ
เออ
จะผู้อุดมสมบูรณ์ครับผม ไปออกไปน้ำ งานเอ่อขึ้นบ้านใหม่สินะครับที่ขาดบ่ได้คือลาบนะครับ
ลาบ
อ่าที่ขาดบ่ได้คือลาบ
ทำไมลาบถึงต้องมีทุกงานอ่ะพ่อพ่อแม่ผู้ใดรู้ต้องคอมเมนต์เลยค่ะ
อ่า
อ้าวก็โชคลาภไง
คอมเมนต์ใต้คลิปเลย
ให้ให้พ่อพ่อแม่คอมเมนต์ลงเอา
ทำไมลาบ ในงานทุกๆงานที่เป็นใน
งานสิริมงคล
ในอีสานเนาะ
อืม
ยากเลยทำไมต้องมีลาบ
ทำไมมันย้อนแสง
อันนี้หนูก็บ่รู้คือกัน เบิ่งเบิ่งเดินหลังบ้านเรา
เนี่ย
ยังไม่เคยรีวิวนะคะ แต่หนูมาดูได้บ้าน
รีวิว รีวิวเบิร์นเดินหลังบ้านไอ้ครับคำว่าเดินเนี่ย คำว่าเดินหนู
เดินนี่แหละ เดินนี่พ่อที่พ่อพ่อแม่ถามหนูว่า อะไรแปลว่าเดิน
อันนี้อันนี้ก็คือ
คืออันนี้เลย
อันนี้ก็คือบ้านเลาเบิดเนาะ
นี่นะครับคือเดินนะครับ
อุ๊ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อิหยังแม่
นี่แนวแม่มักนี่แม่เห็นแล้วมีแต่ยอดเลย
อิหยัง
ขอไปลวกได้บ่นี่
มันคืออิหยัง
ผักลำ
เนี่ย เดี๋ยวจะให้เลาลวกเลยนี่
ไม่มันคืออะไร
ผักลำ
จะกินกับแจ่ว
ภาษาอีสานผักลำบ่
มันคืออิหยังนะ
ผักลำ
ผักลำมาภาษาอีสาน
ผักลำ
คือตะหล่ำไง ป๊าดเบิ่งยอด ยอดไหมคะ ของมักเลยเดะเนี่ย
กิน ของ
กินได้บ่
หลังบ้าน
ขอเพิ่นได้บ่
ก็ คือคำคือความหมาย
ป๊าดมีแต่ผัก
ที่มาของคำว่าเดิน
อันนี้คือผักขี้เหล็ก เบิ่งแหน่มีแต่ยอดคือกันค่ะมันถูกฝนเนาะ
ปลูกบ้านในสองหลังเลยลูก
สองสามเลยค่ะ
นี่ก็ต้นแค เนี่ย
สื่อต่อเลย
มีตั้งแต่อั่น มีตั้งแต่อิหยังเกาะ แนวกิน ผัก อันนี้ อันนี้ก็แนวกินได้
นี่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 น้อยน้อยบักขามอ่อนน้อย
กินบ่ได้ค่ะเค็มโพดอันเนี้ย จืด
เค็ม ทั้งเค็มทั้งเหนียว
จืดเหนียว
นี่บักขามอ่อนไหม
เหม็น
<laughs>
แม่แม่มคนเกี้ยวเรื่องเว้นนี่นี่บักขามอ่อน
บ่ บ่กิน จะกินผักลำนี่ ระบายพร้อม
มันสิมีผักอันหนึ่งที่มันสิเป็น ยอดอ๋อที่มันจะเป็นใบเหมือนผักชีป่ะ ที่มันเป็นใบเหมือนหอมแหมแล้วมันเอามาจ้ำมัดจ้ำแจ่วกินนะพ่อมันคือหยังก่อแม่
อิหยังอะ
ใบเหมือนหอม
ใบเหมือนต้นหอมอะ
บ่
แล้ว
ไอ
รู้จัก
ก็มามัด
ไอ
กินกับแจ่วแหม คุ้ยแจ่วกินแหม
อันนั้นบ่
บ่จักแล้ว
พ่อจำได้บ่แพงอยากกินซุมื้อนี้กินบ่ได้
ผักไผ่น้อยบ่
แม่นบ่
ผักไผ่น้อยบ่
บ่บ่บ่มันฝาดปานนั้นน่ะ
ที่มันกินกับแจ่วแล้วมันแซ่บแซ่บแหม แทนบักม่วงอะ
จักแล้ว
น้ำลายไหล
มันส้มซั้นบ่ก็สิว่าแทนบักม่วง
เห็นชื่อจั่งสิจำได้
เขากิน
เห็นชื่อจั่งสิ
กับแจ่วแล้วมันแซ่บ
บ่รู้จักแต่ตอนนี้เล็งผักลำเลาไว้แล้ว
มันเป็น ผักนี่แหละ
เดี๋ยวสิมาขอเลา
มันน้ำลายไหล
เบิ่งพ่อแม่นะครับบรรยากาศ
ก็เข้าประเสาประแทรก
พระฉันแล้วต่อไป
ก็ลาหูก็ลัคนาสิ่งไม่ดีไม่งามไม่เป็นมงคล ในร่างกายตัวตนท่านทั้งหลายและสถานบ้านหลังนี้
เอิ้นรับเศษเนาะ บ่แม่น
ขอให้สลายหายไปเหลือไว้เฉพาะความอยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัยมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปี และตลอดไปด้วยเธอ
สาธุ สาธุ สาธ
ยะถาวาริวหาปุรา
ุ
ให้พระทอง
ปริปุเรนติ
ให้พระทอง
สาครังเอวเมวะอิโตทินัง
ไปเข้าไปค่ะ
เปตานังอุปกปติจิตังปริตังตุมหังกิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค
นกจะได้สิ
แพง
วินา
ไปหาผ้าขาวซอยแม่
ศ
มื้อนี้
ตุ
ก่อน
อากาศดีๆนะครับผมมื้อนี้
มัง ภวัตวันตรายโย สุขีทิ
อ่าคลิปนี้ก็ฝากผมไว้นะครับผม
ยุโก ภ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรอชมคลิปต่อไปนะครับ
วะ อภิวันทนาสิริส
ตัวใหญ่เป็นตาย้านเนาะแม่เนาะ
นิ พุ
พอแล้ว <laughs> ที่มันเสียงยัง
ทธาปัจจายโนจันตารโอ
เอาไปเอาต่อ
ธรรม
ไปเอาต่อให้
วัง
นี่
ติอายุวันโนสุขัง
อ่าไปหาแม่แม่ไปหาข้าวซอยพ่อแม่เร็ว
ภารังสัพพพุทธา
หาข้าวซอยพ่อแม่กิน
นุภาเวนะสัพพธัม
นะครับผมบรรยากาศครับ
นุภาเว
อ่าคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะครับผมรอชมคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม
นะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธ
สวัสดีครับ